สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการภาษามิสางครับและวันนี้เราจะมาเล่น FIFA ออนไลน์3นะครับ นี่นะครับผมจะชวนเพื่อนมาสดๆเลยนะครับ นี่ครับจะชวนมานะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์อะไรนะครับ นะครับก็ เพียงนี้แล้วกำลังถ่าย เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนที่เข้าไปเลยนะครับ
แก่คุณลุงสรรค์ครับและผมไม่ได้ทุกอย่าง
เหมือนเดิมนะครับเล่นเลยครับ
ไงบ้างครับ
เคลียร์บอล
กำลัง
หลุด
คอย
เดียวหลุดเดียวไม่หลุดครับกาเลตเบลครับ
ซูเปอร์สตาร์
ส่งให้โรนโดส่งให้โรนโด
ถ้ากองหลังไม่สกัดบอลจังหวะนี้นะครับ
ลงให้โรนโด ส่งครับ
ลูกผ่านเข้าไปอาจจะทำให้พวกเขาพบปัญหาได้ครับ
เดี๋ยวได้นะครับออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปตอนที่ใกล้จะยิงแล้วครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เลี้ยง ยิงครับ
เขายิงประตูครับโดนเสากระดอนออกมาครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ยิงได้ครับ
ดูบอลเข้านะครับก็เข้าจริงนั่นแหละครับ นี่ครับ ก็เข้าเลยนะครับ
ลิเวอร์พูลตามหลังครับ
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยิงฟรีคิกนะครับ ก็เปลี่ยนให้โรนลโดยิงนะครับ แล้วกด ยิงครับทำไมลูกดิ
ยิงได้ร้ายกาจครับ
โอ้ยเฉียดเข้า
ยิงมือ
เฉียดจะเข้าแล้วนะครับก็เมื่อกี้ลูกเมื่อกี้นะ
เบล จังหวะนี้น่าโอ้โหเขาทำได้นะครับผู้รักษาประตูคนนี้เหลือเชื่อมากเลยครับยอดผู้รักษาประตูคนนี้ครับคุณลิสอน
โอ้ย ส่งให้โรนโดเอ้าสกัด
โตไปซ้ายครับเป็นจังหวะฟรีคิกที่ผู้ตัดสินให้นะครับ
อุ้ยฟรีคิก มาครับ ไม่ต้องให้โรนโดครับ ไม่รู้จะเข้าไหมนะ สูงเกิน
หน้าครับแบบนี้
<laughs> สูงเกินครับ
เป็นการป้องกันที่ดีมากนะครับ อ่านจังหวะอันตรายได้ดีแล้ว
ส่
ได้ครับเบล
งลุส่งทะลุส่งทะลุส่งทะลุยิงบุ้มปืนใหญ่
นะครับ พยายามเปลี่ยน เป็นลูกเตะมุมของเรอัลมาดริด
ยิงแรงนะครับ <laughs> ส่งครับ ส่งเตะมุมนะ มุม
แต่พยายามเส้น
วก
เล่นกลางอากาศบ้างครับเดินเกมขึ้นไป
มง
โทมัสโรซิสกี้
ครับลูกนี้ครับก็
แล้วผมคิดว่าลิเวอร์พูลตีเสมอครับ1-1ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ เด่นนะครับ
ซาเบียเอนันเดส
เหมือนเดิมครับ ยิงถูกเข้าไปแล้วครับ 1-0 ครับ
ดิโอวัลคอตมาเชลโน
อุ้ยมาเชลโน่ส่งให้โรนโดสิเอ้าไม่ส่งอ่ะ ก็ถ้าเสียบตรงนี้ก็จะจุดโทษทันทีนะครับก็อย่าเสียบเลย ครับก็จะดีกว่า ก็เสียงดังก็ขอไว้ครับ
ใกล้มากครับ
ลำหน้า
ดูแล้วเขาล้ำหน้าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
กับก็ <coughs> ปุ่มส่งครับส่งสูงครับ ส่งสูงเสียบเสียบ ส่งขึ้น
โอ้ยล้ำหน้าครับใช่แล้วครับ
ลำหน้าครับลำหน้า
น่าจะตัดสินได้ดีแม้ว่าใช้เวลาคิดสักนิดหนึ่งในการยกธงเร็วครั้งนี้ถือว่าแม่นยำมาก
ชึบส่ง
อ่านบอลได้ดีครับแต่ป้องกันดีครับ
โดเอ้า ต่อไปครับ
ชาบี
เล่นครับ ชึบ สกิลหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ
ดูสักครับเชิญครับพักครึ่ง
ก็เพื่อนผมก็ได้เตะมุมนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มัชเชโรโนบุฟคริสเตียโนโรนัลโด ฟึบอุ้ยสไลด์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  ฟึบหลบเลี้ยวหลบวิ่ง
ต่อบอลกันได้สวยงามจริงๆนะครับจังหวะนี้
หลบ
เขาได้ยิงครับเป็นจังหวะที่
เรียบร้อยครับ
เยี่ยมมากครับพวกเขายิงประตูได้และก็ขึ้นนำแล้ว
เย้
เป็นลูกเล่นที่ดีสุดๆเลยครับจังหวะนี้
ต่อนะครับ
ได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว
โรนลโดบุกมาบุกมา สกัดได้ครับ
คุณวีรศักดิ์ครับบางทีเราก็ต้องมีสมาธิจดจ้องอยู่กับเกมจนไม่ได้พูดข้อมูลที่เตรียมมาเลยนี่แหละคือการ เขาก็ทำได้ การครองบอลนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ก็เล่นต่อนะครับ
แต่เสียบอลไปแล้วนะครับ
วิ่งครับวิ่งไล่ให้ทันครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
วิ่งไล่ให้ทันแล้วไง ลูกนี้ครับน่ากลัวครับ
ผ่านบอลให้กับคู่แข่งซะอย่างนั้นครับมาเชลโน
มาครับ
คริสเตียโนโรนัลโดของหลังเซ็งเลยนะครับเสียบอลให้กับการเข้าปะทะครั้งนี้ครับ
กาเลตเบลกาเลตเบลวิ่งฟึบ
เข้ามาแล้วครับ
เลี้ยวเลี้ยวหลบยิง
ผู้รักษาประตูจัดการได้ครับ
อุ้ยเสียดายครับ
ถ้ากาจังหวะพลาดเขาจะเสียจุดโทษและก็จะโดนไล่ออกด้วย
โอ้ยเสียดายนะ
คริสเตียโนโรนัลโด โอ้โหแนวรุกกดดันอย่างหนัก
เอา เวรกรรมแล้ว
ของหลังต้อง
ก็เมื่อกี้เขาไม่เข้านะครับ
น่าจะตัดบอลให้นะครับมันง่ายมากแต่ว่าเขากลับไม่สนใจ
ก็ตัดคลิปไปก่อนครับ หาโอกาสเด็ดๆมาให้ครับ
กาเรตเบล
ก็อีกแล้วครับผมจะส่งให้โรนลโดนะครับ
ก็ออกมาแล้วครับแล้วก็คว้าไว้ได้ ของหลังเข้ามานะครับจัดการจังหวะนี้เอาไว้ได้
ก็สนุกดีนะครับ เล่นกับเพื่อนครับ
ดิโอวัลคอต
เกี่ยววคด
คริสเตียโนโรนัลโด
วคด วคดโรนัลโดยิง
ใจจริงๆครับยังเล่นต่อครับเขาซัดคนเดียวไป 2 ประตูนะครับคุ้มค่ากับเงินจริงๆถือเป็นการต่อบอลได้สวยงามที่สุดในเก้มนี้
ปุ่ม ปุ่มปุ่มซ้ำเรียบร้อยครับ เย้ สำหรับคลิปนี สวัสดีครับ
จังหวะที่ดวลกันตัวต่อตัวเขาทำได้สวยงามเหลือเกิน